ไปมี สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันป่จ้าเดี๋ยวนางตรงกล้องกันโอ้ยแต่เสียงแตนเลยมันนี่ยังพูดมาอย่าง นี่มาเห็ดคลิป
มาอวด
มาทำ
มาอวด
เอามาอวดน้องไทยบอกว่าวันนี้เนี่ยพ่อยังมาอวด ไอ้ใส่เสีย
ไม่อย่างกับมาอวด ขี้อวด
ขี้อวด ลูกสาวแม่ชมพู่นะเซลแม่ดีดีดินิสัยบดีดิเออ มีลูกเขามีลูกสาวกับเขาคนเดียวก็นิสัยบดีเซลแม่ดีขนาดเลยเห็นบ่ซื้ออย่างมานี่ลูก
ซื้อขนม
นี่ขนมไฟนี่ซื้อมาขายกัน
No.
ซื้อมาขายแหละ
ซื้อมาเปิดมินิมาร์ทอ่ะ
บ่เนาะ โอ้ บ่ต้องกินข้าวหรอกกินแต่ขนมนี่เนาะอ้าว บ่นี่แต่ขนมยังแต่ขนมยังนี่เอ้าเอาไปบ่ต้องกินแต่ข้าวกินแต่ขนมมันนะอ่ะ
ซื้อมาเปิดเซเว่น
เห็นปะซื้อมาเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นของน้องจังไทยทั้งนั้นเห็นบ่ อืม นี่ บ่เอาเอาไป บ่ต้องกินข้าวเดี๋ยวบืด กินแต่ขนมเนี่ยกินแต่ขนมมันจะใหญ่อ่ะนี่เห็นบ่จมให้ลูก จมให้ลูกนี่เห็นบ่ เคยจมให้ลูกบ่พวกเจ้าอ่ะ อืม จมให้ลูกว่าจมเลยว่าเมื่อกี้ข้างจมจมรถมันก็บ่ฟังเขาดอก จมแล้วมันก็บ่ฟังเขาพี่น้องเอ้ย เอาไรปากเปียกให้ลูกน้ำเขาเห็นบ่เห็นบ่ ขนมมาตามันคืออย่างนี้ลูก
เจลลี่
เจลี่ล่ะ เขาบอกให้กินน่ะเจลี่เจลี่นี่มันบ่ดีเพิ่นว่า
ใครว่า
แม่บอกตะกี้นี่เนาะ บ่ได้ยินกัน
ใครว่าเอาว่ามา
แม่บอกตะกี้นี่บ่ได้ยินแหละ อ๋อหูบ่ดีจ้าแค่ขี้หูฟังกันกะลูกเอ้ย นี่
โน่
นี่ก็เป็นนี่อย่างบ่หูอันนี้อย่างนี้ห้องห้องอย่างนี้
ไม่เป็น
นี่อันนี้เป็นนมจืดโอ้แม่น
นมเปรี้ยว นมจืดมาสั่น
นมจืดแต่ปากแต่ปากนมเปรี้ยวโยเกิร์ตโยเกิร์ตนมเปรี้ยวนมไทยกินกินแล้วได้สวยผู้ใดอยากกินสวยๆผู้ใดอยากสวยก็น้องแตงไทยก็ต้องกินนมเปรี้ยวเปรี้ยวด้วยจ้ะเด้ออันนี้ยังนี่ มันคืออย่างลูก
เจลลี่เหมือนกัน
อ๋อเจลลี่กะ
แต่อันนี้อันใหญ่
อ๋อนี่อันไงล่ะ บ่ต้องกินข้าว อืมไล่ให้มันกินแต่ขนมลูกบ่ต้องให้มันกินข้าว <laughs> ซื้อแต่ขนมอ่ะ เลือกสมัยจันเลยบู๊ นี่ซื้อมาขายนี่จังไหนขนมนี่ โอ้ย คุณน่ะ ซื้อมาขายบ่ลูก อันนี้ของแม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะใช้ยังไม่ทันได้เบิดอยู่ อันนี้ยังเหรอ
แต่เจลลี่
เจออีกแล้ว
มันคนละรส
อ๋อมันอยู่ในถุงน้อยๆเหรอลูกอ่ะ พูดกินน้ำมาเป็นดอกกินเป็นจะไปแดกประจอมเหรออ่ะอืม นี่อันนี้ของอาหารแม่ก็คือ เห็ดฟางเห็ดฟางเห็ดฟางกระป๋องมาเห็ดฟางกระป๋องแล้วก็มื้อนี้ได้อัน ได้เงาะ ได้เงาะสับปะรดกระป๋องอืมกับได้เงาะกระป๋องนั่นแหละมื้อนี้เพราะว่าไปไกลบ่ได้สิไปสปริงเวลบ่ได้ไหมไปสปริงเวลไปซื้อผลไม้สดจังซี่ไปบ่ได้เพิ่นล็อกดาวน์ไปได้แค่ห้ากิโลวะก็เลยซื้ออยู่เนี่ยอยู่ในนอกเนี่ยอยู่ร้านเอเชียนอกเนี่ยแล้วก็ขนมขนมดังไทยนะนี่เป็นเค้ก อุ้ยเค้กแม่อยู่ไหนลูกเค้กแม่มา
ให้ทำก่อน
อืมแล้วก็ขนมอีกแล้วก็น้องแตงไทยเห็นบ่
น้องกินไปแล้วอันหนึ่ง
บ่โอ้น้องกินไปอันหนึ่งบ่น้องยังก้อนจะกินบ่มาอวดก่อน
แต่น้องหิว
<laughs> ทำมาอวดก่อนกะลูกค่อยกินได้บอกอวดกินบ่ได้เลยไหนบอกคือผิดกฎหมายนะ อันนี้เป็นแบบว่าสมเคียงสมเคียงมันเฮาจะมันหน่วยใหญ่ไงสมเขียวหวานไหมจ้า สมเขียวหวานนะคะนี่หน่วยใหญ่ขนาดนี้บ่ สมเขียวหวานใส่ตู้เย็นไว้มันเย็นเย็นเหมือนมาปอกกินอีกเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ตู้เย็น อันนี้อย่างนี้ลูกเน็ตเน็ตกาแฟบ่
กาแฟ
นี่กาแฟน้องแตงไทยเพิ่นไปกินเอาไปกินเวลาไปทำงานเอาไว้นี่อืมนี่กับอันนี้ยังก่อนเลยโยเกิร์ตนี่โยเกิร์ตเวลาไปทำงานเพิ่นก็
ยาคูโยเกิร์ตเนี่ย
กินเออยาคู
โยเกิร์ตโยเกิร์ตน่ะนะ
ลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลัง เด็กดังเลย ยาคูยาคูเวลาไปทำงานลงไทยเอาไปกินไงเจละกองสองกองก็แล้วแต่เธออ่ะอันนี้ของยาชมพู่มันคืออย่างลูกเม็ดแมงลัก อันนี้เป็นเม็ดแมงลักรสอัน
Basil seed
เออรสอันนี้ไหม เปโซซีดเปโซซีดซีดซีดเนี่ยก็ลูก
มันเป็นแกนของ
เปโซ อ่ะเปโซซีอืมเปโซซีเห็นป่ะอันนั้นเป็นแกนนี่เป็นบ้านเขาเอิญเม็ดแมงลักนี่แหละเอาผสมน้ำส้มน้ำส้มน้ำส้มอันนี้ก็เป็นเม็ดเม็ดแมงลักคือกันผสมอย่างนี้ลูกอ่านว่าออก
ฮันนี่
ผสมฮันนี่เห็นป่ะฮันนี่บ่เป็นพ่อใหญ่ปีเตอร์ได้ฮันนี่อันนี้ฮันนี่จากลัง <laughs> แล้วก็อีกอย่างนี่ บ่เลยจะไม่จำนะที่หลายแต่อุ้ยมีเค้ก นี่นี่อวดเค้กก้อนจะข้าว ไม่รู้สึกว่าแม่ซื้ออันนี้มาอยู่อันพิเศษนี่โอ้ยโดนี่เอามาหนึ่ง บ่แม่หนึ่งมื้อนี้ได้สิหนึ่งมื้ออื่น ปลาคอปลาคอหัวขาด ปลาช่อน เพิ่นตัดหัวตัดขี้มันออกมา ตัวยางใหญ่แล้วมันมีไข่อยู่ในนี่มาตัวบักยางใหญ่กว่าเห็นไข่มันว่าอยู่ในท้องเป่งๆเออ มันเป็นขี้กระตึกเด้ไข่ <laughs> ไข่มันเป็นขี้กระตึกเด้ปลาช่อน
แม่พูดได้ว่าบัจใจขี้กระตือ
ก็แม่แบบว่าเป็นนักวิจัยเนาะ เออบอกคุณนะแม่เป็นนักวิจัยนะลูกเออ <laughs> แม่เป็นนักวิจัยนะเธอแหม ไม่รู้ซะแล้วเธอฉันเป็นนักวิจัยอันนี้ก็สิใส่แบบว่าใส่ตู้เย็นไว้ก่อนอืมใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วค่อยมาหนึ่งนะจ๊ะเนาะนี่วางไว้นี่ก่อนอืม บอกแล้วก็สิอวดเค้กก่อนจังสิอวดอันนี้มันนี่มันคืออย่างเนาะอ๋อนี่ผักเขาอวดนี่ก่อนนี่เอาจังอวดเค้กก็ได้เอานี่ผัก ผักกวางตุ้งผักกวางตุ้งที่มันหนึ่งนี่นะจ้ามันหนึ่งแค่ปลานี่นะมืออื่นมืออื่นมันมือนี่หรอกแล้วก็บักเขียอืม นี่สิว่าไงจัง ยังพวกไปซื้อบักเขีย อยู่ร้านเอเชียอยู่ร้านเอเชียบัดที่นี่อันคนเอเชียคนนั้น คนเอียงก็ล่ะคนอันอินเดียคนอินเดียเห็นยายชมพู่เรียกบักเขียเพิ่นถามว่ามันอีหยังก็เลยว่า Thai eggplant สนอก Thai eggplant ก็คือบักเขียกินจังไดเพิ่นถามว่า how to eat เพิ่นว่า <laughs> ยังพูดลืมกิน กัดกัดกินจังซี่ล่ะกัด ไปกัดบักเขียเขา แต่จะพูดสาธิตให้ให้เขาเบิ่งเขามาถามไงอยู่ด้านล่างเอเชียเนี่ยเออนี่พวกกัดกัดบักเขียเสื้อแม่เนี่ยพวกว่าแต่กินจังซี่หรอกกัดกินสดๆเลยสัน ยังพูดลืมกินไปกัดบักเขียเขาเสื้อเลยมาตลกตลกเออ นั่นแหละบักเขีย eggplant บัก eggplant ก็คือบักเขียบักเขียมีแต่หน่วยงามๆหน่วยงามๆเลยเห็นไหมอืมนี่ งามสดๆใหม่ๆเลยนี่เออสิมาไว้ซุปไงซุปหรือกินสดๆจังสิกินกับตำบักหุ่งก็ได้เออบักเขียบักเขียก็คือ eggplant บ่แล้วก็ข้าวโพดนี่โอ้ยอันนี้ว่าไม่ข้าวโพดบางงเงี้ยวอู้แม่จะมาจะนึ่งข้าวโพดให้น้องวันนี้ไม่ซื้อมาสองแกงไง ที่กินกับไอ้อย่างก็กินกับปูน่ะเออเห็นปะแม่ลืม
ปู่ก็มดละ
เออปูพ่อมดนึงนึกข้าวโพดทีหลังอันนี้เป็นบักงงเงี้ยวน้องฮูจักก็บักงงเงี้ยว
อืม
น้องฮูจักน้องเฉย เด็กสมัยใหม่นี่บ่ฮูจักอย่างเลยฮูจักแต่ใส่เงินอย่างเดียวเออ
กันกะ
ไม่รู้จักได้เลยเด็กสมัยใหม่นี่ ฮูจักแต่ใส่เงินอย่างเดียวแต่ประกอบใส่หัวลูกนี่ เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยตีหัวมันเนี่ยเคาะหัวเป็นแบบหลวงพ่อคูณนะลูกเคาะหัวเคาะหัวมันอืมเคาะเคาะ
เขาเขาแบบบุ๊บ
เคาะหรือว่าบุ๊บสองอย่างแหละนี่แหละข้าวโพดซื้อมาสองแกนว่าสิมาหนึ่งไงลืมว่าเป็นหยังหรอกอ่ะจังหงหนึ่งกินมือรุ่นก็ได้นะว่าเป็นหยังมันบ่เสียไง แล้วก็นี่เขาอัน ผ้าน้องไทยดอกนี่ ซื้อมาหน่วยหนึ่งน้องไทยว่าหน่วยหนึ่งนะแม่ฉันก็เลยหน่วยหนึ่ง หน่วยเดียว นี่นี่ก็เป็นอัน อย่างน้อย อย่างคนอื่น น้ำแก้ว บักน้ำแก้วคนเมียงบักน้ำแก้ว คนไทยฟักทอง คนอีสานนี่บักอื้อ คนอีสานบักอื้อเออเห็นปะมันมีหลายชื่อเด้เอ้ยบอกไงว่ามีหลายภาคไงแต่ว่าภาคใต้นี่เพิ่นเอิ้นหยังบ่ฮู้ ภาคใต้บ่ฮู้จัก <laughs> ลืมอันนี้ก็เป็นดอกผัก ดอกผักอันนั่นนะเพิ่นตัดดอกมันออกมา ดอกอันนั้นไหมจ้าดอกต้นหอมจ้ะดอกต้นหอม หอมดอกผักกระแยงยามบ้าละครั้งกันตีเลยยามเช้าแรงเลิบลงมา แอบแอบเขียดตะนอ ย้องยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขียดคาคำเห็นหมอลำพากันมวนโบเลยสมัยเสียงมวนนะยายชมพู่ เสียงมวนนะคะเป็นนักร้องเก่านะคะเก่ากึกเลยค่ะ อันนี้เค้กมันเค้กวันเกิดดอกนี่เพื่อนหนังไห้อันนี้มาน้องเพื่อนไห้นี่มาใส่ลูกไห้เทียง
เอากะเก็บไว้
เขาไปเก็บไว้บ่เขาเก็บไว้ใส่เวลาวันเกิดวันหยังเก็บไว้ใส่ว่าเอาถิ่มไง ฉลาดเอาอันซื้อเค้กอยากกินเค้กพี่น้องเลยเห็นบ่ เพื่อนไหนเพื่อนไหนอันเทียนวันเกิดมาแต่ว่าบ่แม่นวันเกิดดอกหังแบบว่าเก็บไว้ใส่ปีรุ่นปีหน้าปีรุ่น อันนี้ปวดจังไหนเนาะบัดนี้ลูกเอ้ย เป็นไงเนี่ย
โอ้ติดเทปจะหลายอันนะน้องนะ
เออแต่ก็ไม่กระลืม เออไม่หันเขาติดเทปอยู่นี่ก็เดี๋ยวแกะออก
กำดีๆเลยคลุกโซ่ลง
ไม่ได้กินอันนั้น
ไม่กินสักคำอ่ะ
ยิ่งซุ่มซ่ามอยู่บ่ลูกบ่ อืม พวกนั้นเขาติดนี่ เออเขาติดจะได้ของเขานี่ เดี๋ยวกัน
ไม่รู้แค่ข้างหนึ่ง
อืมเขาติดหลายว่ะลูกนี่ข้างนี้จะต้องแกะเดี๋ยวแป๊บนึงเขียดโม เขียดคาคำ เห็นหมอลำพากันมวน อยู่ไหนโด ไม่ในปวน ไม่ปวนเอ้ยอยู่ไหน มาเด้อมากินเค้กมาเด้อแม่ใหญ่ปวนมากินเค้ก เสียงแคนกล่อมเสียงซอ เอาละอองอีแล้ว อ ขออ้างก่อนก่อนกินก็ต้องอ้างก่อนใช่ไหมลูก ก่อนกินก็ต้องอ้างก่อนครอบครัวขี้อ้างเออไงล่ะลูกบูด
แค่ดีๆนะ
โอ้ โอ้ มีลิปปิ้นจ้ะน้อง แล้วก็มีอันนั้นก็ลูกดำๆนี่เพื่อนห้องอย่างก็ลูก
อ่าอ่าอย่างก็บลูเบอร์รี่
เออบลูเบอร์รี่อันแดงๆนี่เพื่อนห้องอย่างนี้
อันไหน
นี่นี่แดงๆเข้าข้างน่ะ
It's red velvet.
มันคืออย่างนอกบัตรที่นี่ <laughs> มันคืออย่างนอกบัตรที่นี่เรียกบูฟืดนี่
Red velvet.
<laughs> มันบูจัก
น้องน้องกับหัวไทยไทยกับห้องว่า
เป็น
red velvet แบบจิกะ
กะบอกหัวบอกเคยยาเค้กขายเออกินอย่างเดียวไหนล้ำก็ซื้อมากินบ่
กับมา
เออ บ่งามบ่ เก็บไว้แต่กองคือเก่า <laughs> ขี้ที่ ขี้ที่เก็บไว้แต่กองคือเก่า บ่ เดี๋ยวค่อยกินนะลูกจ๋า คนสวย เสียงแคนกล่อมเสียงซอ <laughs> ตาเขาบอกเราใช้ไม่ได้เพราะว่าเวลาเขาใส่นะลูกมันจะอีกก็ ก็ ก็นี่มันโผล่มาอีกอ่ะ
ไม่ไม่ก็ไว้ตั้งข้างกันเออ
อ๋อไหน อ๋อโอเคไปตั้งห้างอือ แม่กันวักแล้ววะนะ
โอ้
แม่ลวกได้น้องกันไหนบอกงี้
อืม
จังรู้ยะแม่ลวกได้น้องนะบอกถ้าแม่บ่ลวกนะแม่ก็บอกมีลูกแล้วแม่ลวกนะ
โอ้ถ้าแม่รู้ว่ากับแม่มาไม่รู้
เออ เออหมอแม่บ่ลวกนี่ก็แม่มีลูกอ่ะเออ บ่ มีลูกนี่บ่ดีช่วยใจเงินนี่ บ่เลือดจะแม่นแต่งเลยถ้าลวกก็บ่มีลูกแกก็ลูก
ถ้าแม่ถ้าแม่มามีแม่กับมามีใครช่วยแม่ใจตังค์นะ
เออแต่ก็บ่เออมันก็บ่ดีเห็นเนาะ มีลูกก็ดีแล้วเอาแต่อย่าเอาหลายคน <laughs> เนาะเลือดจะเป็นแต่งเลยเบา เดี๋ยวนะ จะเดินแบบก่อน
ตกเด้อ
เสียงแคนกล่อมเสียงซอ อ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อ มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อ บ้านของ เฮา อาชีพเก่าแต่นาดน ทำนาแต่ฟ้าฝน เฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า เฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า